สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกับช่องมากินข้าวกันคนแพร่แล้วนะครับ วันนี้มาทำพล่าหมูใส่แตงกวากันครับผม ไปดูกันเลยครับ เอาหมูที่หั่นแล้วมาย่างไฟนะครับ ตามด้วยปอกเปลือกแตงกวากับหอมแดงเลยครับ เป็นเมนูกับข้าวกับแกงที่ง่ายๆนะครับ อาหารพื้นบ้านครับผม ใครมีเมนูใหม่ๆแปลกๆเด็ดๆแนะนำได้นะครับผม ถ้าทำได้จะทำตามเลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ส่วนเมนูนี้เครื่องไม่มีได้มากครับ มีเนื้อหมูครับแนะนำให้ใช้สันคอนะครับ จะได้นุ่มครับ แตงกวาพริกขี้หนู ตะไคร้ ต้นหอมผักชีสะระแหน่มะเขือเทศ มะนาวครับ ส่วนเครื่องปรุงก็เอาที่ถนัดเลยครับ มีแบบไหนใช้แบบนั้นครับ ตามใจชอบครับผม แต่ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นซีอิ๊วขาวครับผม น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาล ผงชูรสครับ ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ ตักใส่จานมากับแก้มหน่อยนึง พล่าหมู อาหารเมืองเมืองบ้านเฮาครับ แต่สุดยอด <laughs> จวดนะครับ
น้องเขาไปดูแล้วน้อง น้องเขาไปดูเหมือนกันน้องเขาบอกว่าเขาไม่ให้ซื้อหรอกคันนี้ เพราะว่าเพื่อนกันเพื่อนกันนี่แหละน้องเขาไปดูสองสามครั้งแล้ว
ครับ ยั่วๆเลย
น้องก็ไม่อยากให้ซื้อ คันนี้ ดูสภาพแล้วน้องเขยเขาไม่อยากให้ซื้อ ที่ฟังมานั่นน่ะ
สุดยอด
บอกว่ามันไม่ได้เขาบอกอยู่เขาเตือนอยู่ว่ารถนี้มัน
ลองทำลองกินดูครับ
ไม่ดีนะอะไรเขา
ทำไม่ยากง่ายๆ
เออ
นี้บะหมี่เกี๊ยวครับ ผมกินอันนี้นะครับวันนี้ ส่วนพล่าหมูใส่แตงกวานี่เอาให้ผบนะครับ เอาให้ผบเขาอยากกินครับผม แบ่งมากับแก้มหน่อยนึง อีกสักโบกครับไปกินข้าวครับ
น้ำหมูไม่ออกวันนี้ออกมาครึ่งวันไม่ออกมาเลย
กับข้าวร้านนาครับผม ครับเน้นๆครับเน้นๆ
โอ้แล้วรถพัง
ยังไงฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอคลิปหน้าครับผมขอลากินข้าวครับ กับแก้มพอแล้ววันนี้สองบวกพอ บ๊ายบายครับ